ฟูจิวาระซังจะโชว์ on road กับ เค แอล อาร์ หกห้าศูนย์ ให้ดูนะครับ
สวัสดีครับ I'm Kazuaki Fujiwara, Kawasaki Thailand Racing Team Team Manager. Why bike is turning? I tell you now. Little bit easy way. I show you. Normally, actually,
อ่ะ
in the bike, put on a weight. This way.
ว้า
Easy turning.
อ่ะ
When one, if you want turning, this way come to weight. So, I tell you.
การควบคุมน้ำหนักของตัวรถ นะครับผม
Just one.
การทิ้งน้ำหนักของตัวรถนะครับ ฟูจิวาระซังทำให้ดูนะครับผม
I show you.
กับ
Okay?
เค แอล อาร์ หกห้า ศูนย์
Now, now stand up. Now stand up.
โอเค standard กับรถเดิมๆนะครับผม balance ของตัวรถนะครับ ฟูจิวาระซังนะครับ ว้าว standard รถเดิมๆนะครับผมคันนี้ ผู้บริหารของคาวาซากินะครับ ฟูจิวาระซังนะครับ Champ Asia Roadracing นะครับผม โอ้
Okay?
โชว์ถึงสมรรถนะของตัว เค แอล อาร์ นะครับ ถึง balance ของตัวรถ
So,
Tech how how about technique
no, just only wait. If we want turning this left side, left side come to weight.
อ่า
If we want turn, turn right, turn this way.
อ่า
So this is a step walk, like a for road racing. Step walk.
โอ้โห สุดยอดนะครับผม นี่นะครับ การเลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวาก็คือกดเท้าไปที่ด้านขวานะครับ เลี้ยวซ้ายก็กดเท้าไปที่ด้านซ้ายนะครับผมพร้อมกับสายตาที่มองไปยังจุดหมายที่เราจะไปนะครับ
Turning.
กับรถเดิมๆนะครับผม นี่ให้ดูถึง balance
Straight. Turning.
อ๋อกับรถที่คุณคิดว่ามันใหญ่มันเทอะทะมันหนักนะครับผมดูการ โอ้ยดูการทรงตัว เป็นเรื่องง่ายไปเลยนะครับ
Relax. Relax.
Look like a easy.
Okay? If
Easy.
bike
อ่า
too much like a power,
อ่า
bike doesn't turning. Relax. If you want turning, you play. This way.
คืออย่าอย่าไปเกรงกับมันนะครับผมอย่าไปเกรงกับมันอย่าไปฝืน
Turn right, turn right. So everyone, too much.
อ่า
Relax.
อ่า
Easy way. Come from Katsuaki Fujiwara, Thailand Racing Team Manager.
โอเค thank you very much ก็
Okay, go up.
คือ
Easy now.
ก็คืออย่าไปเกรงกับมันนะครับผมอย่าไปเกรงกับมันให้ relax เป็นส่วนหนึ่งส่วนเดียวกันกับตัวรถนะครับผมง่ายๆสบายๆนะครับผมให้จากฟูจิวาระสั่ง